ภูมิคุ้มกันของร่างกายสร้างได้ง่ายๆด้วยโปรไบโอติก เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แถมแนวโน้มนะยังเห็นผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน แต่เราจำเป็นแหละที่จะต้องออกมาใช้ชีวิต เริ่มกลับมาทำงาน ไปออฟฟิศ พาลูกไปโรงเรียน เริ่มไปปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือเพื่อนฝูงตามปกติ หรือแม้แต่การไปสังสรรค์ที่ต่างจังหวัด ในเมื่อชีวิตยังต้องดำเนินไปข้างหน้า หลายคนก็รู้สึกกังวลใจว่า แล้วเราจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแบบนี้อย่างมั่นใจได้อย่างไร คำตอบคงหนีไม่พ้นการป้องกัน และการทำอย่างไรก็ได้ให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อนๆรู้ไหมว่าเวลาที่เราพูดถึงภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ย ภูมิคุ้มกันเราจะแข็งแรงได้ต้องเริ่มต้นจากการบำรุงที่ลำไส้ก่อน หลายคนอาจจะเคยรู้ว่าลำไส้เอาไว้ย่อยอาหาร ช่วยในระบบการขับถ่าย ช่วยในการดูดซึมอาหาร และเป็นศูนย์รวมของระบบประสาทอัตโนมัติ แต่นักวิทยาศาสตร์พบว่า ลำไส้ช่วยควบคุมระบบภูมิคุ้มกันมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราดูแลลำไส้ของเราให้สุขภาพดีอยู่เสมอก็จะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันที่ดีตามไปด้วย วันนี้หมอทีมีเคล็ดลับ สี่ ข้อด้วยกันที่จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น เคล็ดลับที่หนึ่ง รับประทานผักผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม เพราะจากงานวิจัยพบว่าผักผลไม้จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว และระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้เป็นอย่างดี แถมกากใยที่ได้จากผักผลไม้ช่วยกระตุ้นให้ลำไส้มีระบบการทำงานที่ดีขึ้น และทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นตามไปด้วย เคล็ดลับที่สอง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะจากงานวิจัยพบว่าช่วงที่เรานอนหลับอย่างเพียงพอ ร่างกายจะกระตุ้นสารเคมีบางอย่าง เพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้น ดังนั้นถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็จะเสี่ยงต่อการภูมิคุ้มกันตก และเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจได้มากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะเสี่ยงต่อภูมิคุ้มกันที่ลดลง และเสี่ยงต่อการติดเชื้อไข้หวัดได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับที่สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จากงานวิจัยพบว่าการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการทำงานของปอดทั้งสองข้างและหัวใจ เสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย แถมยังกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้น เคล็ดลับที่สี่ รับประทานโปรไบโอติกเป็นประจำ เพราะจากงานวิจัยพบว่าโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้ ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ผมแนะนำให้โฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษ โดยเริ่มจากการรับประทานผักผลไม้ให้เพียงพอในทุกๆวัน ร่วมกับการรับประทานโปรไบโอติกเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ โดยโปรไบโอติกที่หมอทีมรับประทานเป็นประจำช่วงนี้ และมักจะเล่าให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆ ทั้งในไลฟ์ในคลิป คือ โปรบิแลกเหตุผลเพราะโปรบิแลกหนึ่งซอง ประกอบด้วยจุลินทรีย์ แอล จี จี บี บี สิบสอง และพรีไบโอติกอินูลินในซองเดียวกัน โดย แอล จี จี เป็นจุลินทรีย์ที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยงานวิจัยมากมาย ว่าเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ส่วน บี บี สิบสอง เป็นจุลินทรีย์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำว่าช่วยปรับสมดุลของระบบการขับถ่ายได้ วิธีรับประทานก็แสนง่ายแค่หยิบดีดโรยกับอาหาร แต่ต้องเป็นอาหารที่ไม่ร้อนนะครับ หรือหยิบดีดเทเข้าปากแล้วดื่มน้ำตามก็ได้ ง่ายสะดวกพกพาไปไหนก็สบายทำให้เราสามารถเติมโปรไบโอติกให้กับร่างกายได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาสำหรับรสชาติโดยส่วนตัวแล้วผมว่าทานค่อนข้างง่าย จะพูดว่าอร่อยเลยก็ได้นะครับ กลมกล่อมรสชาติคล้ายๆนม มีรสหวานนิดหน่อย แต่ไม่มีน้ำตาลนะครับ สบายใจได้ แถมแคลอรี่แค่สองแคลเท่านั้น ทานง่ายมากๆครับ เรื่องนี้ผมการันตีได้ ผมทานทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง เป็นประจำ สำหรับใครก็ตามที่สนใจรับประทานโปรบิแลกเหมือนหมอทีม ตอนนี้ทาง Facebook Dutch Mill Probilac เขามีกิจกรรมหยิบดีดโรย ให้เพื่อนๆร่วมสนุก ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ที่หมอทีมใส่ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ และใครที่สนใจหาซื้อสามารถหาซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada และ Dutch Mill Delivery และร้านขายยาฟาซิโนทั้ง สาม สาขาศิริราชเชียงใหม่และพัทยา รวมถึงเว็บไซต์ Fascino เดี๋ยวหมอทีมจะทิ้งลิงก์ให้ในแคปชั่นใต้โพสต์นี้ ไปกดซื้อตามกันได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้คนรอบข้างมีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลย เพราะเคล็ดลับในคลิปนี้ง่ายมาก ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมหมอทีมสวัสดีครับ